Once I was seven years old.
เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ icetime caster tv นั่นเองนะวันนี้ก็ไปโหลด map มานะครับ map นี้มีชื่อว่า Stadium Bubble นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณกับ Texture Pack ที่สวยงามอย่างนี้นะฮะทำให้ภาพสวยขนาดนี้นั่นเองวันนี้เราก็จะมาดูจาก skin ก็น่าจะรู้นะฮะเป็น The Flash ก็จะมาทดสอบความเร็วนั่นเองสำหรับโปรตัวนี้ เอ็น พี ซี Master นั่นเองนะฮะเรามาจะทดสอบโดยลองเอามาวิ่งดูนะฮะเราจะเปิดโปรวิ่งนั่นเองรับรองเร็วปื้อเลยนะนี่นะฮะตอนนี้เราจะปรับเป็นตอนเช้าให้ดูว่า map นี้มันสวยมากโอเคตอนนี้ก็เท่าที่สังเกตก็น่าจะรู้ว่ามันสวยมากเลยนะ map เนี้ยสวยจริงๆนะฮะก็สำหรับวันนี้ที่ผมมาทำแบบนี้ก็เพื่อไม่มีอะไรทำแล้วนั่นเองนะก็ก็นะก็คือแบบทำการบ้านเหนื่อยๆนะก็มีความเครียดนิดๆก็เลยอยาก cast เกมเพื่อเป็นการระบายเล่นๆก็ที่ผมมาเล่น Mod The Flash วันนี้อีกด้วยเหตุสาเหตุประการหนึ่งก็คือคืออีกสามวันเนี่ยผมจะไปคัดรอดอนนั่นเองนะซึ่งผมก็ยังวิ่งแล้วยังเจ็บหัวใจนิดๆหน่อยๆนั่นเองแต่ส่วนวิดพื้นกับซิทอัพไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราไปชมดีกว่าพอเปลี่ยนเป็นโปรแล้วเปลี่ยนเป็น first person แล้วนะตอนนี้อยู่ในโหมด first person นะเพื่อทดสอบดูว่ามันจะเป็นขนาดไหนเดี๋ยวเราจะทำโปรนะฮะแป๊บหนึ่งจังหวะนี้ก็ยืนชมวิวไปก่อนตอนนี้นี่นะเรายังไม่ได้เปิดโปรนะตอนนี้ดูสิยังช้าๆอยู่นะยังไม่ได้เปิดโปรเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพอเปิดโปรแล้วคุณจะลืมมุมมองนี้ไปทันทีนะฮะนี่ฮะกดเข้าไปตามนี้เลยนะฮะยาตัวเลือกขั้นสูงแข็งแกร่งฮะแล้วก็ปรับใช้โอเคเลือกก่อนปรับใช้นะหลังจากนี้ก็เปลี่ยนปรับใช้เอ๊ะมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสงสัยผมคงจะกดผิดไปกดใช้เพื่อโจมตีนะถ้ากดใช้เพื่อโจมตีจะใช้ไม่ได้เราต้องปิดการใช้โจมตีไปก่อนเอาแค่ขั้นสูงอย่างเดียวพอนะฮะแล้วคราวนี้ก็กดปรับใช้อันนี้จะเป็นยานะเพราะว่ายามันจะสามารถทำให้เร็วได้มากกว่าการเปิดโปรวิ่งเร็วในตัวนี้ซะอีกมันนี่ฮะเป็นไงมุมมองใหม่ฮะพอปรับเป็นโปรวิ่งเร็วแล้วคราวนี้ลองดูนะฟิวไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเร็วไหมเร็วไหมฟิวฟิวเป็นไงล่ะสุดยอดมากนี่นะถ้าสมมุติผมสามารถเปิดโปร The Flash ได้ในชีวิตจริงตอนไปคัดรอดอนเนี่ยก็คงจะดีมากเพราะวิดพื้นซิทอัพไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วมีปัญหาก็แค่วิ่งกลัวจะวิ่งไม่ทันนั่นเองโอเคครับก็ตอนนี้เราไม่มีที่อะไรทำแล้วเราก็เลยเอาจากชีวิตจริงบางส่วนของชีวิตจริงมาทำบ้างนั่นเองตอนนี้ครับก็วิ่งแล้วฮะนี่เป็นไงเร็วไหม mod The Flash เปิดโปรแล้วครับเทพทัวร์ตอนนี้วิ่งไปเรียบร้อยแล้วครับเลยครึ่งทางแล้ว คือจริงๆที่ไปวิ่งเนี่ยมันจะเป็น แปดร้อย เมตรนะฮะก็ประมาณสองรอบสนามฟุตบอลนั่นเอง เฮ้ยประมาณรอบสนามฟุตบอลนะฮะรอบหนึ่ง แปดร้อย เมตรนะฮะก็คงจะวิ่งกันหอบเลยทีเดียว นี่ฮะถ้าใช้โปร The Flash ได้ ก็ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือใช้ไม่ได้นั่นเอง ก็แปดร้อยเมตรเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่หรอกแต่ปัญหาฮะมันอยู่ที่เราต้องทำเวลาให้ได้ภายในสามนาทีสิบห้าวินั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้หรือเปล่าแต่ก็จะพยายามนั่นเอง โอเคฮะเรามาเปลี่ยนเป็นมุมมอง Third person กันดีกว่านะฮะเราจะได้รู้ว่า The Flash มันเร็วขนาดไหนนี่นะฟิวไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โหรอบที่สองแล้วครับโอ้โหสามนาทีสิบห้าวิก็เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ ลุยไปแล้วครับเราต้องขอบคุณคลิปนี้จาก Texture Pack อันสวยงาม สวยงามมากเลยเป็นไงเร็วไหม เร็วปื๋อเลยฮะ โอ้โหโคตรเร็วอะ รอบที่สองแล้วฮะรอบที่สามครับโอ้โหวิ่งมั่วขนาดนี้กรรมการไม่ให้ใบแดงก็ไม่เหลือฮะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันจะเร็วอะไรขนาดนี้ ถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างนี้นะฮะ กรรมการตรวจสอบคงแบบว่าไม่ให้ผ่านนะเนื่องจากวิ่งลัดไปลัดมานะฮะ เป็นไงล่ะ เร็วไหม โคตรเร็วเลยอะบอกเลย ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็อย่างที่รู้ๆว่า เอ็น พี ซี Master เป็นโปรที่ดีมากจริงๆแต่ถ้ามันเอาเข้าไปใน Multiplayer Master ได้จะดีกว่านี้สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe นะครับบ๊ายบาย
See you.